วันนี้เนี่ยกองทัพภาคที่ 2 ก็เดินเกมรุกเหมือนกัน เดินเกมรุกบอกประชาคมโลกประจานฝั่งกัมพูชา ว่าความชั่วร้ายของเขาเนี่ยทำอะไรไว้บ้าง วันนี้พาผู้ช่วยทูตทหารที่เป็นคณะ AOT นะครับก็คือผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวจากอาเซียน ลงพื้นที่ไปตรงบริเวณใกล้ๆกับปราสาทโดนตรวน แล้วก็ช่องเขาสัตโสม อยู่ในเขตกันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับพาไปแล้วก็กางแผนที่ให้ดูเลย ว่าจุดไหนที่กัมพูชาลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในประเทศไทย ย้ำนะครับว่าไม่ได้วางตะเข็บชายแดนเข้ามาวางในประเทศไทย ในบริเวณแถวโดนตวนกับช่องเขาสัตโสมเนี่ยกู้มาแล้ว 4 ลูก ไม่เชื่อท่านทูตลองเอาระเบิดไปดู แล้วก็พาไปดูเลยฮะแต่ละลูกเนี่ยเขียวอือเลย นี่ฮะแล้วบังเอิญว่ามันมีบางลูกที่พลทหารเนี่ยเหยียบด้วย แต่ว่าระเบิดมันไม่ทำงานเมื่อวันที่
ค่ะ
20 ตุลาคม
อื้อฮือ
นี่คือตอนที่เอา PMN 2 ให้บรรดาผู้ช่วยทูตทหารเนี่ยได้ดูนะฮะคุณผู้ชมเขาบอกว่าทหารไทยเหยียบไป 1 แต่มันไม่ทำงาน
มันดังแกรก
แล้วก็ ดังแกรกแล้วก็เจออีก 3 ลูกทั้งหมดเป็นทุ่นระเบิดใหม่ที่กัมพูชาพยายามลักลอบเข้ามาลองดูบางช่วงบางตอนที่เราอธิบายให้กับผู้ช่วยทูตทหารของอาเซียนเนี่ยเข้ามาตรวจสอบความจริง
This area, company commander and one of lead patrol go to investigate that site and walk down along the sea wire, and then along the route. So the incident happened around this area, like up to the hilltop. So after inspected, the battalion commander and the patrol group head back along the usual.
Each company, they have their own front line, right?
มาแล้วจากอยู่
So
ในรถน้ำเลยถูกต้องไหม
So do you have the fencing in front?
all
Yes.
ถูกต้องครับถูกต้อง อยู่ในรถน้ำยังไม่ออก
yeah, we do have fencings. We show you later of this.
So it will be like the
มันเคลียร์อยู่แล้วครับก็อยู่ในรถน้ำ
up after the border clash, it will be like better to
น้ำปลอดภัยหรือถ้าออกนอกรถน้ำ ไม่ปลอดภัย
put down the fence, but it will be like around 800 meters gap.
ครับอยู่ในรถน้ำครับไม่ออกเลยครับขอบคุณครับพี่
Like, so the fencing is like from here to around here. That's okay. So it will be like 800 meters gap with no sea wire. I mean, but it is not fully functional. So I heard a sharp voice and a smoke and smell of sharp gunpowder like smell.
So after that, we pull back and request engineer company from our higher headquarters to clear the mine. So the next day, the 27th, our
เกือบขาขาดแล้วคุณผู้ชม
อืม
เกือบได้ขาที่8แล้วจะอธิบายยังไงทหารคนที่พูดเมื่อสักครู่นี้ที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆเลยแล้วชี้อ่ะคนนี้แหละ เขาบอกเขาเหยียบเข้าไป แล้วดังแคลก
อืม
แคลกไม่พอคุณผู้ชมควันขึ้นพอแคลกแล้วควันขึ้นเขารู้แล้วเหยียบทุ่นแน่นอนแต่ทุ่นไม่ทำงานเพราะปกติถ้ามันทำงานคือมันฟิวขาขาดไปเลย
ครับ
พี่คนนี้อยู่ในกองร้อยนั้นเหยียบแคลกควันขึ้นถอยออกมาบอกให้กองร้อยของตัวเองทั้งหมดถอยออกแล้วให้ทหารช่างเข้าไปอีกวันหนึ่งคุณผู้ชมเชื่อไหมพอทหารช่างเข้าไปตามรายงานและที่คุณผู้ชมเห็นทุ่นระเบิดเนี่ยกัมพูชาใช้วิธีการนี้เห็น3ลูกได้ไหม แคลกลูกหนึ่งใช่ไหมคะไม่ทำงานแล้วหลังจากนั้นห่างไปไม่เกิน100เมตรวางเรียงกันอีก3ทุ่น นี่คือตั้งใจเลยว่าทหารลาดตระเวนต้องเหยียบให้โดนอ่ะนึกออกไหมทุก100 เมตรอ่ะ
อืม
เธอจะต้องโดนให้ได้แล้วดูสีเขียวขนาดนี้ความน่ากลัวของทหารกัมพูชาที่เพิ่มมากขึ้นในการคุณผู้ชมเห็นไหมที่มันเป็นรู ถามว่าทำไมรอบนี้ไม่ได้เปิดออกกัมพูชาหยอดกาวค่ะ หยอดกาวทหารบอกรอบนี้กัมพูชาตั้งใจหยอดกาวเพื่อให้ไม่สามารถเก็บกู้ได้เหยียบแล้วบึ้มอย่างเดียว
ครับ
ทีแม็กเลยต้องเอามาแล้วค่อยๆเขาเรียกเลยนะค่อยๆใช้ไขควงจากด้านหลังเขาบอกมันมีเทคนิคสามารถทำได้ค่อยๆเปิดเราเลยไม่เห็นทุ่นที่มันมี
ไม่มีสลักชนวน
ไม่มีสลักเพราะมันหยอดกาวเอาไว้นี่คือสิ่งที่กัมพูชาทำหนึ่งเหยียบแน่ๆใครลาดตระเวนตรงนั้นก็เหยียบอ่ะสองยังไงก็เอาให้ระเบิดเพราะมันกู้ไม่ได้
อืม ครับแล้วพันตรีพดุงเดชพ่อค้าช้างเป็นผู้บังคับกองพันเป็นผบ.พันทหารราบที่12เนี่ยท่านบอกเลยนะนอกจากทุกอย่างที่เก๋เล่าให้ฟังมาไอ้ลักษณะการวางเนี่ย
อืม
มันวางแต่ละลูกเนี่ยคือระยะเนี่ยมันใกล้กันมากกะว่าคนแรกถ้ารอดไปได้ก็ต้องไปเหยียบลูกที่ 2หรือคนแรกเหยียบปั๊บไอ้คนที่เหลือก้มหมอบยังไงหมอบก็ต้องไปทับใส่
ใช่ ก็โดน
ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลลูกอื่นอยู่ดี
โอ้โห
แล้วไอ้ลักษณะนี้นะฮะพันตรีพดุงเดชคือแกเป็นหัวหน้าชุดที่นำทีมเข้าไปลาดตระเวนเนี่ยเขาบอกว่าคนแรกเนี่ยเดินข้ามไอ้น้องคนที่สองเนี่ยเหยียบดังแกรกแล้วก็ฟู่ขึ้นมาเลย
อืม
ทุกคนก็หมอบกันหมดโชคดี โชคดีจริงๆที่มันไม่ทำงาน
ไม่ได้วางลวดหนามครับ ในเส้นนั้นก็คือมันเป็นเส้นมันเป็นเส้นหนึ่งคือเป็นในก่อนหน้าที่จะเกิดความขัดแย้งนะครับเส้นนี้มันเหมือนกับว่ามันจะมีเส้นกลางที่เราและเขาใช้เดินร่วมกัน แล้วมีเส้นเขาแล้วก็มีเส้นเราทั้ง3เส้นนี้มันขนานกันถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย ในก่อนที่มีความขัดแย้งอ่ะ มันก็มีการเดินร่วมกันเนี่ยในเส้นที่เป็นเส้นกลาง แต่อย่างไรก็ตามมันก็จะมีการ เดินล้ำเข้ามาซึ่งมันก็ไม่ใช่ มันก็เป็นสิ่งที่ในหลายๆครั้งเราก็ไม่สามารถตรวจสอบได้แต่ว่าในปีก็ประมาณนี้โดยเฉพาะยิ่งหลังสงกรานต์ที่มีความตึงเครียดมากขึ้นนะก็มันก็จะ งดกิจกรรมเหล่านี้ไปครับตอนนี้หลังการปะทะเราก็พยายาม วางลวดหนามให้มันคุมเส้นเราครับ คุมเส้นเราเพื่อ มาร์คให้ชัดเจนตอนนี้พอกำลังวางลงมาก็คือพอเราพอเป็นอย่างนี้เขาก็ ที่มาก่อกวนหน้าแนวเราครับ เพราะนั้นเนี่ยมันจะมีช่องว่างประมาณเนี่ยครับมันจะมีช่องว่างอยู่ประมาณหนึ่งที่เรายังไม่ได้วางตรงนั้น แล้วเราก็เดินทะลุลงไปครับ ตรงสามแยกใกล้ๆสามแยกนั้น
ครับจุดที่เจอทุ่น3ทุ่นเนี่ยครับระยะที่มีการวางนี่มันห่างกันมากไหมครับ
ใช่ครับ 19
19เท่านั้น
พูดง่ายคือก็
ไม่เหยียบหนึ่งก็เหยียบสอง
มันเป็น procedure ทั่วไปของคนวางครับก็คือถ้าเกิดว่าคุณพลาดลูกนี้คุณก็จะมีอีก 2-3 ลูก ถ้าเกิดว่าคุณเหยียบแล้วคนอื่นในขบวนคุณกระโดดหมอบ ก็มีสิทธิ์ที่จะหน้าอกไปทับอีกเราไม่
โหดร้ายมากนะ โหดร้ายจริงๆอ่ะคือคุณตั้งใจว่ายังไงก็พูดก็พูดยังไงก็เป็นทหารที่เคยเขาเรียกลาดตระเวนเจอหน้ากันอ่ะ
ครับ
กะเอาตายเลยเหรอ
โอ้โหแล้วมันไม่ได้จะเอาตายแค่คนเดียวไง ทั้งหมวดลาดตระเวนเลยที่วางดักกันเอาไว้แบบนี้นะฮะคุณผู้ชมคือวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในประเทศไทย ทหารที่อยู่แนวหน้าเนี่ยเขาบอกเลยนะครับ ว่าทุกวันนี้ ยังเจอทหารกัมพูชาตั้งวงกินเหล้าส่งเสียงดังแล้วพอเมาได้ที่ก็จะมายืนเอะอะโวยวายอยู่ตลอดแนวรั้วลวดหนามเลย
เอา
นี่คือทหารกัมพูชาของสมเด็จฮุนเซนนะฮะล่าสุดเนี่ยเพิ่งเจอกันเมื่อวาน เจอเมื่อวานเลยหน้าแนวลวดหนามเลยตอนนั้นยังดีที่ไอ้ฝั่งนั้นยังไม่เมา ก็เลยคุยกันแล้วก็บอกว่าคุณอย่าล้ำเข้ามานะ
ค่ะ
มันก็บอกเราว่าอย่าล้ำเข้าไปเอาโอเคตกลงไม่ล้ำแดนนะไม่ข้ามแนวรั้วลวดหนามก็เลยแยกย้ายกันไปโชคดีไม่มีอะไรบานปลายแต่เชื่อว่าอาจจะเป็นแผนกัมพูชาก็ได้ที่ตั้งใจใช้จุดนี้เข้ามาป่วนเพราะที่ผ่านมาจุดนี้เนี่ยมันค่อนข้างสงบไม่มีการยิงปืนเล็กก่อกวนแต่จะมีส่งโดรนบินเข้ามาสอดแนมบ้าง
ผมก็เกือบจะเหยียบกันแต่ไม่เหยียบ
แต่ไม่เหยียบ
ครับ
เราต่อหลังคนที่เหยียบ
ใช่ครับ
แล้วตอนเหยียบตอนนั้นมันมีเสียงระเบิดไหมอะหรือว่ายังไง
เสียงครับดังปุ๊บเหมือนมันระเบิดทำงานไม่หมดครับ
แต่มันไม่ได้มีอะไรบาดเจ็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
วันนั้นก็ใส่พระเอาไว้แบบนี้
ใส่ไปครับ ดวงกันครับ
ดวง
ถ้าผมแซงไปก็น่าจะเหยียบครับแต่ผมไม่ได้แซงครับคนข้างหน้าเหยียบก่อนครับ
คนข้างหน้าเหยียบก่อนเรา
ครับ อันนี้ย่าโมครับ
อ๋อยาโม
อันนี้หลวงปู่เจียมครับ
หลวงปู่เจียมค่ะ
อันนี้ครับตั้งแต่สมัยอยู่ภาคใต้แล้วครับ นี่ก็มีผ้าถุงแม่ครับ
อ๋อมีผ้าถุงแม่อันไหนคะ
อยู่ในเสื้อเกราะครับ
อ๋ออยู่ในเสื้อเกราะ
อันนี้ฟันพ่อครับ
ค่ะ
ผมก็เกือบจะเหยียบ
แต่ว่าคนนี้คือคนเนี่ยจริงๆเขายืนกันสองคน คนนึงเนี่ยเจอป่วนเมาแล้วป่วน อีกคนนึงเขาบอกว่ารอดมาได้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยลำบากแน่นอน เพราะว่าห้อยเครื่องรางของขลังที่ทางด้านของครอบครัวให้มา ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเหยียบก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมนี่เขาก็เลยโชว์พระ
อืม
ส่วนพลจัตวาซัมซุนริซันค่ะ ซึ่งท่านมาช่วงนี้ทำงานหนักมาก วันนี้เนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นทางด้านขวามือจอเล็กขนาดนี้มันจะเป็นบางจุดที่ไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไป
ครับ
เพราะมันค่อนข้างอันตราย ท่านออกมาปุ๊บขอโทษเลยนะที่ให้รอนานก่อน ต้องเข้าไปดูพื้นที่ด้วยตัวเองจริง ๆ แล้วพอตรวจสอบจริง ๆ ทหารไทยนายที่บอกเมื่อกี้ที่โชว์พระเนี่ย
อืม
โชคดีมากนะที่รอดมาได้
ครับ
เพราะลักษณะของทุ่นระเบิดอ่ะมันใหม่แล้วมันพร้อมสังหารบุคคลเลย
Right, ladies and gentlemen, I'm so sorry you've been waiting us. Our work is not finished yet. Today we went to the two places where one first place is Chongan Ma, and the second place name is Satasom. We found a new landmine.
ท่านไม่ได้ฟันธงนะ แต่ว่าท่านก็บอกว่าถ้ามันทำงานอ่ะ
อืม
มันร้ายแรงมาก
ครับอ้าวคุณผู้ชมครับถามว่าแล้วของเราจะต้องตั้งรับอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ฮะเพราะวันนี้เนี่ยแม่ทัพภาคที่2ลงพื้นที่ตรวจแนวรบตลอดแนวเลยนะครับฝั่งโซนอีสานใต้